BREYTON SURE รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ BREYTON SURE รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย BREYTON SURE รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์
สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้ยินมาแนะนำ Mercedes-Benz GLC 220D AMG Dynamic ตัวนี้เป็นโฉม W253 ปี 2019 จดทะเบียน 2021 กับราคาสุดคุ้มเลยค่ะ 1,899,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า Diamond Grille ค่ะ พร้อมกับกล้องรอบทิศทาง 360 องศา ได้เป็นชุดแต่ง AMG Body Styling ค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ได้เป็นตัวไฟหน้า LED High Performance มี Daytime Running Light ให้ครบเลย ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อ AMG ขนาดใหญ่ค่ะ ภายในหรูหราค่ะ ด้วยเบาะโทนสีดำ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า Memory Seat 3 ตำแหน่ง ได้เป็นพวงมาลัย Multi Function แบบใหม่ค่ะ มี Touch Control ที่พวงมาลัย พร้อมกับเกียร์คอ9 Speed พร้อม Paddle Shift ในส่วนของหน้าจอมาตรวัดนะคะ เป็นแบบ Full Digital เลยค่ะ และหน้าจอกลาง Touch Screen ได้ค่ะ ขนาด 10.25 นิ้ว รองรับครบทุกฟังก์ชันเลยไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto และยังมี Navigator นำทางอีกด้วยค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ตกแต่งมาแบบสุดหรู Piano Black ค่ะ ได้เป็น Air Auto ปรับแยกอิสระได้ซ้ายขวา แล้วก็ได้เป็น Touchpad แบบใหม่ขนาดใหญ่นะคะ สามารถควบคุมและสั่งงานหน้าจอได้เลยค่ะ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะ มีด้วยกัน 4 โหมดค่ะ Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual Mode ค่ะ เลือกขับขี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญขับขี่แบบไหนประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ เพราะว่าคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของท้ายรถนะคะ มาพร้อมกับความ slope ค่ะ ดึงดูดทุกสายตาอย่างแน่นอน แค่ขับคันนี้ ดูดีมีระดับเสริมคนขับอย่างแน่นอนค่ะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าค่ะ สามารถเปิดได้ถึง 4 รูปแบบนะคะ เปิดจากในรถ เปิดจากโลโก้ หรือเปิดจากกุญแจ และเปิดจากระบบ Hand Free Access นั่นเองค่ะ แบบนี้เลยค่ะ กล้องด้านหลังก็มีมาให้ครบเลยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนั่นเองค่ะ ด้านในค่ะ กว้างขวางมากๆเลย เป็นรถ SUV อเนกประสงค์ ขายดีที่สุดในตลาด ขับดีที่สุด และยังสามารถใส่สัมภาระได้เยอะอีกด้วยนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์จริงๆค่ะ มีม่านกั้นสัมภาระมาให้ด้วยนะคะ สามารถดึงออกมาแล้วก็ กั้นได้แบบนี้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ 0%ผ่อนอยู่ที่ 31,000 บาทเท่านั้น และอย่างที่ยินบอกไปค่ะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2,000 ซีซี 194 แรงม้า และที่สำคัญเลยค่ะ คันนี้เรามีรับประกันหลังการขายสูงสุดตามเงื่อนไข 2 ปี 70,000 โลอีกด้วยค่ะ สนใจติดต่อโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 082-856-000 หรือ @ADD9999 ค่ะ แล้วพบกันที่BREYTON Sure นะคะ สวัสดีค่ะ
อืม อืมอืม Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์